ไปอีกนิดนึง หอดปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยอีกปะ อีกนิดนึง
สวัสดีครับอยู่ช่องพี่เล็กสายดัน เฮ้ยถอยตกทางครับโอ้ยงานเข่าแล้วเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ จังไดจิขึ้นได้
ลมข้างนี้มันลม มันสนิทก็ขึ้นแล้ว เอานี่เขาเหนียวว่าแม่นจิวะ ให้นี่นะให้นี่เขาเจ้า อ๋อ เจ้า
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
ล่างแล้ว กล้องนี่ก็ขึ้นแล้ว
ขึ้นบ่ได้ดอก ต้องเอารถมาลากล่ะ
โอ้มันเตะลงเลยจน
อืม
ต้องเอารถดึงละ
ไปหารถหรอบ่
รถพอ รถกระบะดึงไหนดอกมั้ง รถลุงมาดึงมั้ง
บ่ถ้ากระบะดึงก็ขึ้น
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่บ่ได้ผมบ่ได้ชี้ลงไปเลยปานนั้น เตะลงไป แล่นหนักเพราะว่าแล่นหนักตรงมัน ดึงทางนี้มันยังบ่งัด แต่มันงัดตัวนี้ เวลาอันหลอก
เดี๋ยวเอากระบะมาดึงครับ
จะเอารถบ่ เอาไปเถอะเอารถมานั่งสลิงมาบ่ มีแนวดึงอยู่เลยดิ
นี่อยู่ไปเอามารถ อยู่อยู่มีสองอันแต่ว่าอยู่เดียวนึง เล็กลาก
เหล็กลาก เอาเหล็กลากบ่ คือบ่เอาสลิง
สลิงมัน มันบาดยิง
โซ่มันอยู่ขั้นใดวะ
ตัวบอกเจ้าขั้นไหน
อยู่กับรถเกี่ยว อยู่กับขั้นบกก่อน
ว่าเอานี่ก็ได้นี่เล็กลากนี่
เออนั่นได้เล็กหลักไป <laughs> เตรียมพร้อม
เพราะว่าตัวนึงมันอยู่พุ่นกันดอกตัวบ่ได้มัด
เดี๋ยวรอเบิ่งครับ เอาเหล็กมาเตรียม ผูกลากแล้วครับ
โอ้เสียดาย
มันจ่อน้ำเนาะ พื้นที่กว้างๆแค่นั้นให้ง่ายๆสั่ง ไปบ่รอดดอก
ไงคนตีหลาย
แม่น บ่คนเดียวมีไฟฟ้าบ่
เออเจอตัวนึงเอาเกือบปีอยู่นั่น
มันสึกว่า
เกือบปีอยู่ฟังคุณก็ถือตับ
อาวุธบ่พร้อมเนาะตอนนั้น โอ้นี่ครับเอา สี่ประตูมาลาก โฟวิววะนี่ โอ้ยธรรมดาครับ
เพราะว่าธรรมดาเกิดขึ้น
ธรรมดาก็คืน สุดยอดเลยครับนี่รถลากเลย
แน่นๆเด้อ
เบิ่งพี่น้องเอารถมาลาก
เดินสถานี
เออ รถพวกยางง่ามอ่ะ สี่ประตูครับ
แม่ร้อยลงแม่
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังหา
โอ้ถ้าเป็นโฟวิวนี่ขึ้นมาแค่ง่ายเลยแหละครับนี่ อันนี้ โมเมนโฟวิวก็น่าจะขึ้นอยู่ครับ เป็นได้ขึ้นบ่นะมี ขึ้นอยู่แม่นบ่ <laughs> เสื้อขาดบ่เนาะ เดี๋ยวมันตึงเดี๋ยวมันตึงกะ อันนี้เราครับ เออแลนมาตรงๆก่อน นี่เลยแลนมาเบียดตรงนี้เลยครับนี่แลนมา ซื้อนี่รถ เอาแลนมาซื้อนี่เลยครับ
เบี้ยวว่าขาด
เออพายเดียว
อย่าพาเบลบ่ขาดเด้อเบลผุก็ขาดคือกันเด้อ
เออ มาข้อหุ่นแล้ว แล้วเทศอะยางละเกิน ทุ่มหนึ่ง
ก็ดีหรอก
เดี๋ยวพาลาก่อน ยืนนี่สบายแล้ว
สบายแล้ว
เนี่ย
หาเกียรติกี่ตมกี่ดอน
ใส่เวลาผูกโดนเติบอยู่ครับอ้าว
ความก็ต้องเป็นเนาะ
หาลองเบิ่งครับแล้วแล้ว
ว่าเป็นกับจบเลยเหรอ
เอาผู้ใดอยากที่สร้าง
เอ๊ะหนีบเฟี้ยงไว้บ่แม่นสิบ่มาย้อนหนีบเฟี้ยงนี่บ่ครับ <laughs> เอ๊ะหนีบเฟี้ยงไว้อะประตูอะ
ตัวนั่นแหมแหมมายังมันตัวมันสิงัดอยู่
หาลองตึงๆเบิ่งก่อน
ลงไปลงลงไป
เอาเลยไปเลยครับได้แล้ว เออมาแล้ว อ่ามาแล้วครับ อ่านะ เออ สบายครับสบาย เรียบร้อยครับเรียบร้อย มันก็ใส่ แห้งดึงซอยบ่หลาย
มันถึงฟรีซื้อ
เออรถคันนี้มันก็ซอย เกาะมาอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันครับ เรียบร้อยแล้ว